มึงไม่พาเขามาทั้งกองทัพเลยหรือไง
พี่
เดี๋ยวก่อน
พ่อ
อ่ะนั่งดูก็ไม่ต้องเล่นกันแล้วเอาดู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 พอดีเว้ยเออ
เขาเปิดงาน
เออบริการนะ ชอบชอบชอบ โอ้
นี่และที่เป็นบินอยู่อ่ะอย่ามาเฉียวกูกูต่อยนะ
โดนโดน
โดนเดี๋ยวโดน
เป็นร้อยตัว โอ้อลังการงานสร้างครับ
เดี๋ยวเงินเดือนออกจะซื้อมั่งไอ้ตัวพวกนี้
งานมีจนถึง 22 นะครับ นะครับก็มาเที่ยวได้ถึงวันที่ 2 เลยนะครับ 22 เป็นวันสุดท้าย
ครับผม
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอชมลิเก รวมดาวดาราอีกหนึ่งคณะนะครับ อยู่ด้านหลังเวทีนะครับมากมายเลย
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเป็นไปได้ ขอให้แบตหมดทุกตัวและล่วงพึก
มึงไปบ้าเขาชาร์จมาเป็นวันเลยบ้า
ไม่มีใครดูเราเลยพ่อ
เออ
ลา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  เอาเดี๋ยวสอนรามร้องเพลงต่อโอ้นี่นี่นี่งานศพพ่อมึงเอางี้ไหม
ยังอยู่
เดี๋ยวก็ตาย โอ้สวยสวยสวย
โอ้เอาปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับ เออไอ้แก้วมึงก็นั่งดูได้เนาะ
พ่อเราเห็นอย่างเงี้ยคนเขาสนใจกันดีจังเลยเนาะเราทำลิเกบินกันบ้างไหม
มึงก็ขึ้นไปอยู่บนโดรนนะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวลิเกเลิกนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของสอนรามร้องเพลงต่อเลยนะครับก็ต่อด้วยลิเกรวมดาวนะครับ ก็อยู่นั่งเป็นกำลังใจให้กับลิเกคณะสองด้วยนะครับ ลิเกเยอะแยะเลยนะครับ
ไอ้แก้ว 5 4 3 2เข้าเรื่องเดี๋ยวไปวัดตะเซี่ยวแล้ว
อ่ะ อันนั้นเราเล่นแล้วนะ
เอาเลยพ่อ
เล่นเสร็จกูไปโดด
เดี๋ยวผมดูเองเดี๋ยวถ้ามีอะไรบินเดี๋ยวกูเฟี้ยงเลย
เอาเป็นว่า
พ่อฉันเป็นทหารด้วย
สภาพอย่างเจ้าเป็นไม่ได้
ทำไมอ่ะทำไมไม่เป็นทหาร
สำเร็จเทมาแบบนี้ สิงแก้ว อับอายขายที่หน้าเขา ครูบาอาจารย์มาดูเยอะแยะลูกเด็กเล็กแดงเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแต่เขาจะหาว่าโอ้โหลูกไอ้ขุนผาเมืองรับราชการเป็นชั้นพานทอง แต่ลูกคนโต กินเหล้าหัวลานะแบบนี้ มันใช้ไม่ได้ เป็นตัวอย่างไม่ดีให้กับน้องมึงด้วย สิงแก้ว มึงฟังพ่อให้ดีนะ ถ้ามึงอยากเป็นทหาร ใช้ความสามารถของตัวมึงเอง เข้าไปรับสมัครทหาร และเป็นทหารเองให้ได้ แต่บ้านหลังนี้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บ้านของขุนผาเมือง ต้องไม่มีคนเมา ถ้ามึงอยากจะกลับมาที่ได้ มึงจำเอาไว้นะ ถ้าวันใด มึงมีดาวประดับป่ามาให้กู วันนั้นมึงค่อยกลับมาใส่หัวไป
พ่อ พาฉันไปด้วย
ไป
แก้ว มาเมือง
แก้วกลับเมืองก่อนลูก
สร้างความเสียใจกับเจ้าแก้ว
พี่
เมื่อโดนพ่อผาเมืองไล่ออกจากบ้าน
แก้ว สิงแก้ว เดี๋ยวลูก มานี่
กลับมานี่ก่อนพ่อผาเมือง
แก้ว ตั้งสติแล้วก็ฟังแม่ก่อนสิลูก
แม่ แม่เห็นไหม แม่เห็นไหมว่าพ่อไม่รักฉัน พ่อรักแต่ไอ้สิงห์ทองคนเดียว
สิงแก้ว
และฉันล่ะแม่ ฉันไม่ใช่ลูกพ่อผาเมืองหรือไงแม่
ฟัง อย่า
ทำไมฉันไปเป็นทหารไม่ได้แล้วทำไมไอ้สิงห์ทองมันไปเป็นทหารได้ล่ะแม่
สิงแก้ว ตั้งสติ แล้วก็ฟังแม่นะลูกนะ
พ่อไม่รักฉันเลยแม่
อย่าไปคิดกับพ่อแบบนั้นนะลูก ตอนนี้พ่อกำลังโกรธ ไม่มีพ่อแม่คนไหน ที่ไม่อยากให้ลูกได้ดี พ่อแม่รักลูกทุกคน สิ่งที่พ่อพูด พูดเพราะหวังดีนะลูกนะ เพื่อเตือนสติสิงแก้ว แก้วรักแม่ไหมลูก
แม่
ถ้าสิงแก้วรักแม่ รับปากกับแม่ได้ไหม ว่าลูก จะเลิกติดเหล้าเมายา กลับตัวกลับใจเป็นคนดี เข้าไปในเมือง เพื่อหาดาวประดับบ่า กลับมาหาแม่ นะแก้วนะ เพื่ออนาคตของแก้วเอง แม่ขอ ทำเพื่อแม่ได้ไหมลูก
แม่ ถ้าหากว่า สิงแก้วเลิกกินเหล้าเมายา พ่อผาเมือง เขาจะรักฉัน เหมือนกับที่เขา รักพี่สิงห์ทองหรือเปล่าแม่
ต้องรักสิลูก พ่อเขารักลูก
แม่อย่าโกหกสิงแก้วนะแม่
แม่ไม่โกหกนะลูกนะ สิงแก้วฟังแม่ ศิษย์จิรศาสตร์ทุกคน ได้ครูดี สั่งสอนให้ลูกมีวิชาความรู้ มีอนาคตที่ดีทุกคน ดูเป็นตัวอย่างนะลูกนะแม่อยากให้แก้วได้ดีนะลูก
ครับแม่ สิงแก้ว เข้าใจแล้วแม่ ว่าที่เป็นแบบนี้เพราะอะไร สิงแก้วนึกใหม่แล้ว คำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ สิงแก้วจะนำมาใช้ สิงแก้วจะเปลี่ยนตัวเองใหม่ และสิงแก้วจะเลิกกินเหล้าเมายาให้ได้แม่